สวัสดีครับอยู่กับ KICKTENDER เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ แมนซิตี้ก็ไปเฉือนเอาชนะเจ้าป่าอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ด้วยสกอร์ 2-1 แต่ทางอาร์เซนอลครับก็ไม่พลาด เอาชนะไบรตันแบบหืดจับครับในบ้านตัวเอง 2-1 เช่นกัน ดังนั้นครับตอนนี้อาร์เซนอลก็ยังนำเป็นจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกอยู่นำแมนซิตี้ซึ่งเป็นรองจ่าฝูงอยู่ 2 แต้ม แต่แมนซิตี้ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ดีนะครับที่เอาชนะทางนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ ก็มันจะมีสถิติครับ 6 เกมหลังสุดครับเราสุดยอด ก็ตั้งแต่เราไปชนะซันเดอร์แลนด์ชนะเรอัลมาดริดชนะคริสตัลพาเลซชนะเบรนท์ฟอร์ดชนะเวสต์แฮมและล่าสุดครับไปชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์เรายิงรวมกันไปทั้งสิ้น 14 ประตู ที่สำคัญครับเราเสียแค่ 2 ประตูเท่านั้น ทั้งหมด 6 เกมนะครับเราเสีย 2 ประตูถือว่าน้อยมาก ก็ตีไปง่ายๆครับ 3 แมตช์ครับเราเสียแค่ 1 ประตู ถ้ามองอีกมุมนึงก็ 3 แมตช์เก็บ2 คลีนชีทไม่ธรรมดานะครับสถิตินี้ ต่อมาครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ของเออร์ลิงฮาแลนด์ ผมเซ็นสัญญากับแมนซิตี้มานานแล้ว ดังนั้นมันจึงสร้างความกดดันให้ผมมาก แต่ผมก็ชอบความกดดันนี้ เพราะผมชอบคนที่คาดหวังกับผมมากๆ ซึ่งพวกเขาก็สมควรจะคาดหวังเช่นนั้น และเมื่อคุณคาดหวังจากผมมาก ผมก็จะเรียกร้องและคาดหวังจากคนอื่นมากเช่นกัน มันเป็นเรื่องของทั้งสองฝ่าย และมันก็เป็นหน้าที่ของผมที่จะพาสโมสรไปสู่จุดที่ควรจะเป็น ก็สำหรับฮาแลนด์นะครับ กับนอตติงแฮมฟอเรสต์นี่ถือว่าเงียบนะครับ หลักๆก็บอลไปไม่ถึงเจ้าตัวแล้วครับ ต่อมาครับเป็นข่าวของอองตวนเซเมนโยจาก BBC นะครับ อองตวนเซเมนโยเนี่ยต้องการย้ายไปแมนซิตี้ให้เสร็จภายในวันที่ 1 มกราคม ในขณะที่บอร์นมัธต้องการตัวเขาลงเล่นให้กับเกมอาร์เซนอลและสเปอร์ แต่ตัวนักเตะก็ต้องการให้ซื้อขายเสร็จโดยเร็ว คาดว่าจะมีการดำเนินการให้เสร็จภายใน 48 ชั่วโมงข้างหน้า ดูเหมือนว่าทางเซเมนโยเนี่ยจะต้องการมาแมนซิตี้โดยเร็วนะครับ แต่ทางสโมสรบอกว่าให้ช่วยก่อนนะครับ ช่วยเล่นกับอาร์เซนอลและสเปอร์ก่อน แต่ใจมาแล้วครับเซเมนโยใจอยู่ที่ซิตี้แล้วตอนนี้ ทางผู้สื่อข่าวเขาก็บอกครับว่าการตัดสินใจร่วมทีมแมนซิตี้ของอองตวนเซเมนโยไม่ใช่เรื่องเงินทองแต่อย่างใดครับ เขาบอกว่านี่คือโอกาสครับที่จะได้ร่วมทีมกับเป๊ป กวาร์ดิโอลาการแข่งขันเพื่อชิงถ้วยรางวัลสำคัญ และเป็นตัวแทนหนึ่งของสโมสรชั้นนำในวงการฟุตบอล ซึ่งเป็นโอกาสที่ไม่ได้เกิดขึ้นในทุกวัน ใครก็อยากมาเล่นให้นะครับ ทีมที่ลุ้นแชมป์ทุกปีครับ เกือบทุกรายการทุกปี แล้วก็ได้เล่นกับเป๊ป ตอนนี้โอกาสที่แมนซิตี้จะได้ตัวเซเมนโยก็น่าจะเกิน 90% ไปแล้วนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดที่ร้ายแรงจริงๆ โดยแมตช์ล่าสุดของทางต้นสังกัดนะครับก็คือบอร์นมัธเนี่ย เจ้าตัวก็ไปแพ้ครับ แพ้เบรนท์ฟอร์ดไป 1-4 โดยเจ้าตัวยิงได้ครับเซเมนโยเนี่ยคือถ้าไม่ย้ายออกครับเซเมนโยจะไปเจอกับเชลซีอาร์เซนอลแล้วก็สเปอร์นะครับโอ้แล้วก็ต่อด้วยนิวคาสเซิลครับมีแต่ทีมยักษ์ใหญ่ครับ ถือว่างานหนักเอาการครับ ถ้ารีบย้ายรีบมาก็เป็นเรื่องดีครับ จะได้กดดันนักเตะของเราด้วย จะได้มีฟอร์มที่ดีต่อเนื่อง ยิ่งตัวเลือกเยอะก็ยิ่งเป็นผลดีต่อสโมสรและแฟนบอลนะครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลที่เอามาฝากกันในคลิปนี้ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ